สวัสดีครับ ฝนตก ฝนตก เป็นไงกันบ้างครับ ฝนตกกันไหม นี่ฝนรินนะครับ ฝนริน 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 จะหยุดไปแล้ว ฟ้ายังแลบอยู่นะ มืดๆ อยู่เลย มาส่งกำลังใจนะครับ สู้ๆ กันต่อไปนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ แลบ ฟ้าแลบอยู่ข้างหลังนะ เมื่อสักครู่ก็ตกไป ก็มาส่งกำลังใจนะครับ สู้ๆ กันต่อไปนะครับ มีคลิปอะไรก็ลงไปเลยนะครับ ลงไปรัวๆ ไปเลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็ให้ไลฟ์สดด้วยนะครับ ไลฟ์สด ไลฟ์สดเก็บคะแนน เก็บนาทีกันนะครับ สู้ๆ ครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้กันต่อไป มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ <laughs> เปิดหน้าเปิดตา สวมหมวก สวมหมวก ฝนตก กันนะ กันฝนได้นะครับ ก็ยังรินอยู่นะ ฝนยังรินอยู่ ก็มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ช่วยๆ กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สู้ๆ นะครับทุกคน มาส่งกำลังใจครับ สวัสดีครับ โอ้ ฟังเสียง ดีนะได้เข้ามาแล้ว ตกแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้น แรงขึ้น ก็สู้ๆ นะครับ มาส่งกำลังใจนะครับ ทำคลิปกันต่อไป ลงไปครับ รัวๆ ไปเลย ปังๆ กันทุกคนนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ